Lexus รุ่น LS 600 HL ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ 3 ดวง อาการเสียก็เคยเจอแบบนี้ก็คือ ไฟตัวอักษร ใช้ไปนานๆหลายปีก็จะ ขาด ร้านซ่อมทำไมก็ซ่อมได้ครับ แต่ว่าซ่อมยากมากเลยครับ เป็นระบบไฮบริดนะครับรถรุ่นนี้ ประตูก็เป็นประตูดูด ใครอย่าเผลอปิดประตูแรงๆนะครับประตูพังนะครับรุ่นนี้ นี่ครับ เวลาเปิดประตูนะครับ Lexus รุ่นนี้ เวลาจะปิดประตูปุ๊บเราก็ดึงเบาๆนะครับดึงเหมือนคนเป็นโรคไม่มีแรงครับ เนี่ยครับ นุ๊บเห็นไหมฮะดูดจุ๊บเลยครับ ดูดแรงครับห้ามเปิดปิดแรงๆนะครับประตูพังนะครับตัวดูดนี่ก็หลายหมื่นนะครับ เฉพาะแค่แผงจอมอนิเตอร์นี่ถ้าเบิกศูนย์ก็ เป็นหมื่นครับแต่มาซ่อมที่ร้านซ่อมทำไม เขาคิดแค่ 2,500 บาทครับ ใช้เวลา 3 ชั่วโมงครับ เทคโนโลยีรถยุโรปนะครับ Lexus เป็นวงศาคณาญาติกับรถโตโยต้า ภายในห้องโดยสารก็ ดูหรูหราอลังการนะครับ มานั่งข้างในแล้วก็เงียบดีครับ มีซันรูฟด้วยครับรุ่นนี้ โอ้ เห็นท้องฟ้าครับ ไม่อยากไปอยู่ใกล้ใต้สะพานลอยเลยครับ เดี๋ยวเขาจะว่าผม นี่ครับมีซันรูฟ ปิดซันรูฟครับ ภายในห้องโดยสารข้างหลังก็โอ้โห อะไรกันมั่งก็ไม่ทราบครับ สวยงาม หรูหรา ลำโพงครับ ลำโพงมี หลายจุดเหลือเกิน เหมือนเดิมครับ เวลาปิดประตูแล้วห้ามปิดแรงนะครับ วางเฉยๆ นี่ครับมันจะโดดมาเองเลยครับ ส่วนข้างหลังก็ มีตัวปรับ ระบบแอร์ ปรับเบาะ ฟังวิทยุก็ได้ เร่งแรงลมก็ได้ โอ้ อะไรกันนักกันหนา นี่ครับ มีจอทีวีข้างหลัง โอ้ โอ้ นี่แหละครับมันถึงได้แพงมันแพงตรงนี้ครับเฟอร์นิเจอร์ หรูหรา โอ้โหดูเลยครับ ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมถึงมีราคาแพง เป็นล้าน โอ้โหมีม่านบังแดดข้างหลัง หรูหรากว่าห้องนอน ราคาเท่ากับทาวน์เฮาส์หนึ่งหลังเลยครับ
เสียบได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวฉันต้องอีกด้วย อยู่กูเสียบไปยังไงเนาะ มีน็อต เออ
ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการประกอบนะครับ ซ่อมแค่จอมอนิเตอร์นะครับ หรือยากครับ